ครับสวัสดีครับยามเช้ามื้อนี้ก็มายามลอบอีกครับ ยามเราอยู่ซีดครับ
เงินว่าง อยู่ใส่กันเนี่ยพอถามเงินว่างได้สามสิบห้าบาท
อืม มื้อนี้ก็น้ำซีก็ขึ้น
น้ำที่ขึ้นแห้งอยู่
อีกนะครับมื้อนี้ขึ้นแฮงกว่าซุมื้ออยู่ครับกำลังขึ้นนี่ครับ
เดี๋ยวจะต้องไปพอถามว่ารอบหลังคุณมาก่อน
มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาลุ้นมาเบิ่งครับ
เออพอถาม
พ่อใหญ่ยอกับ ลานภูผา
กำลังจะลงไปเบิ่งผลหลังอยู่ในก็ก็หวายผล
ครับ โอ้มื้อนี้
เอาหลังไม้มา
นี่เพิ่นใส่ ในป่าน้ำมัน
แต่ในปลานี่ผลว่าเลิกแต่ได้นี่เช็คเอวเลยนี่
โอ้เลิกแล้วนะเกือบเพิ่งแอวแล้ว
ใหญ่รอบหลังใหญ่มาใส่สิ่งใหญ่แล้วเหลือไปหา
นี่
ก็มากินนี่ก็ต้มปลาบอนไหม มาไปใส่หม้อ
เออ น้ำขึ้นสิใส่มองสิถือ
คือคือ
จึงได้เนาะสิมีบ่มีเหือไว้
แต่ว่าจะจะมาใส่มันง่ายเด้อ อย่างเขาลักเอาอีก
อืมคือคือขโมยก็หลาย
ไม่หลาย
ครับ
แต่แต่หมอลักลอบนี่ไปบ่หาลอบเขาใส่หน้าดอก
อืม
พอลอบมันใหญ่
มือบ้านก็ คือคนเขาลักลอบครับ
ลักกับป้าน้ำ
ลักลอบพยายมะเอ่อพยายย่อครับมัน
บ่ถือดอก
ลักลอบเอานี่ก็
แต่มันยกกับป้าล่ะมัน
แล้วก็ยกเอาป้าในในรอบทุกหลังเลยครับ มันยกแล้วก็เอาทิมลงขึ้นครับมันเทเอาแต่ป้าไปก็ใส่รอบไปหลังนึงครับ ไป
ไอ้รอบหลังนึง
อืม
อันนี้หลังยังไม่ใส่ในป้าบ่ถือตรงนี้
มือว่านนี่ครับ มาเบิ่งมือนี้สิลักอีกบ่
<laughs>
อืม
มันมันมันรักแล้ว ยังไม่
เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปใส่ทางคุณ เอาหลังหน่อยออกมาพุ่น
เอ้ยปกติจนมันหลักแล้วมันต้องหลักอีกแม่
ฮะ
บ่มันบ่หันมามันหู
ไม่ดอก
มันบ่ลักซ้ำดอกละ
เออมือมือล่างด้นๆนี่วะ
โดนๆเดี๋ยวมันจะขึ้นมา
อืม หากินบ่รอด
เพราะมันทำหมอนี่ พวกพวกมึงนิสัยมันมาเห็น สงสัยว่าป้าสิถือพวกป้าพวกป้าอยู่นะ
อืม
เห็นป้าถือแล้วคิดอยากได้คือแต่คนนี่ เบิ่งส่งหมอแล้ว
เออจะได้ยินป้ามันดิ้นมันเต้นใช่
เออจะยึดป้าดิน
เออ
แต่ก็อยู่ไกลน้ำ หลังคาหลานก็บ่ถือจะเกี่ยว
มันเป็นหลังของเขา
เบิ่งยามหลังนี่ก็มันคือบ่ น้ำขึ้นแห้งไปตะคืออยู่นะ นี่
น้ำเล่น
ไหน
ขึ้นมา
โอ้ถือว่าคดตัวหนึ่ง
เออปรากฏ อืม
ยากก้นก็มาถือไป
คดก็ถือนั่น
แดกคอไปแดกกดเนาะ
กดกดโอ้กดมีแล้วอยากใส่เบ็ด
เอออยากใส่เบ็ดแต่ว่ามัน อะไรบ้านเนี่ยย่ามาเบิ่งลงละ
น้ำมัน น้ำมันยังโยกแห้งอยู่
น้ำมันโยกแห้งปวดมันใส่เบ็ดบ่ได้
คันบ่ฝนมาจากน้อยก็มันก็สิลด
เฮ้ยแกเจ้าใส่ไปแต่นะ ถือสุหลังเลยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ฮะ
นั่นมันกัดเอาป้าขึ้นนะมึง
เออ
อืม หลังนี้ถึกปรากฏครับ
อุ้ยยังแต่ตัวท่าตัวท่าอยู่ทั้งโคก
โอ้บ่หันใจมันยังมันยาวโพดไหม
เออ บ่หักคน
จังว่าสิหักยังหลัง ฮะ เป็นยังมาใส่ไว้ โอ้ ยังยังแข็งเถอะ
แข็งนั้นรุ่นนี้แข็ง
อืมรุ่นนี้ยังแข็งว่ะ
ใส่เบ็ดนี่ฮะมีแต่คมใส่กับไม้ครับ สั่งมา
สั่งมาดีๆลูกละ เออแกวะนี่แม่ อุ้ย โอ้โอ้
นั่นน่ะ
มันสิหลุดมือได้ลูกละ จะเอาไปหยังไปซิว เดี๋ยวเด้อ ตัวนี้มันอันนี้สิดอกเดียว ใส่ตัวนี้ไปคืนก็ บ่ดึงหัดระยะมันเตียนออกว่า
เออยังดีเลย
อุ้ยยังเฮ็ดยากเลย วางไว้นี่ก่อน ใส่ตัวนี้จ้าใหญ่ไปใส่บังหลังเลย บ่ว่างสิ หมอมันลักเอามันสิได้แน่อยู่เนาะเบิ่งทรงมันเฝ้า
อืม อืม
ส่งมาเฝ้านี่
ของโกคิดว่าผู้ใดอะ
อืมอืมอืม
มันจะ มันจะสี่แต่คน คนเคยลักเคยเอานี่ไปบางใดหาแต่มองเนี่ยหา
เออ พอบ่ เออมันหาหาแต่บอนสิได้นะ
เออกันเห็น
เห็นของเขานี่ส่งอยากได้เลย
เออ
หมอนี่
กันเห็น ป้าถึกเบ็ดนะถึกรอบสิกันเห็นดินพรวพรวนี่
เออเพิ่นเพิ่นจ้องเลยนะ
เออจ้องเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังกะ
วับเลย
เออบ่มีคนก็เอาเลยแหละ คือมันติดนิสัยล่ะ
เออมันถึงนิสัยหมอนี่
เออ
หลังไงมาใส่แท่นหมอนี่ก่อน ถือว่าถือว่าเห็นหน้ามันถึงนะ แต่ว่าพอถือว่ะ อย่า
หมอนี่มันบ่แม่นหลังของปองหมานเด้
เออ ให้น้ำขึ้นแห้งมันจะเศร้าถือพวกอะไร ประคองมันเศร้าถือด้วยถ้าน้ำขึ้นแห้ง
เอาก็หวังปอกขุดไปอื่นนี่
เออของปรากฏว่าอื่น ได้มาเลยหันก็
อืม นั่นมันไม่รู้ตัว
โอ้เอาเอาหมอนี่ไปฝึกใช่ละ มันนี่ไปใส่แท่นมันพุ่น มันฟัง นี่ห้อยดินบ่ลูกหลาบ่เห็นเนาะน้ำมันขึ้นแห้ง
อืมน้ำท่วมรอบแล้ว
น้ำจนนับออกไปดู หาหลาเราไปไป
ถ้าคอสีไม่อยู่กับใต้อะของมัน
เออคอถือกระต่ายหมดเนี่ย
อืมมัน
ถือเราไปพุ่น นี่บ่ถือ คนหลอกบ่ตู้มาได้ก็บ่ถือไป บ่ถือนี่โอ้กดอีก
โอ้ยน่ะ กดอีก
อืม
เออนี่
ปรากฏ
ไอ้กดกดอีกโอ้
เดี๋ยวยกยกหมดก่อนยังสิค่อยอันนี้
เป็นหา หาตุ่มมาใส่
เออตุ่มมาใส่
ตื่นๆฮะใส่มันตื่นๆสิมาถือว่า
กำลังไงใส่กองอยู่ก่อนเห็นปาก กำลังใส่เห็นอะไร
กด เรียกว่าปรากฏมาแถวนี้เลย
อืม
อืมเห็นบ่
บ่ถือ
ฮะ
บ่ถือ
พี่ได้ยินเสียงชัด
แต่มันจะแชทว่าจะถือไง โอ้ยแบบว่านี่มันลำ
ปลาคอบ่บ่แลนี่เนาะ
เออพระโคโบเรียนน้ำหลายนั่น เดี๋ยว อ่าใหญ่ใส่อย่างนี้ก่อน อันนี้จะตรงนี่ น้ำมันขึ้นแห้งขามันเลนนะ โอ้
เออปรากฏ
ตัวมันงามดิ
เวลาใส่ตุ้มมันอ่ะรุ่นรุ่นนี้บ่ไข่เขา
มันขาวตัวน้อยกว่านี้อีก
ก็ต้นน้อยๆ
นี่เนี่ยเอาเขาอีก
หรือมันไหลลังไหลเขาลังไหลเขา
กำลังไงมาใส่เทียนมาอยู่ ค่ะตัวใหญ่มันมานะ
ด้วยซึ่งมันสบายครับนอนคนมากกว่านี้
นี่อย่างเดียวนี่ แห้งไหม
อืม เขากำลังมีเพจสัมพันธ์กันอยู่
สร้างมันแล้วสัตว์เนาะ เจนยังบ่ถือว่ามัน น้ำมันขึ้นแห้งผิดปกติป่ะ
อืม
แค่แค่เราจะป้าถือ แต่เบิ่งมันกังเว้นนี่ โอ้ย
โอ้ขาดบ่
พูน
โอ้ยขาดบางใหญ่แท้
ไงเลยพูน
ปลาโดแล้วนั่นนี่
ปลาดู
โอ้ย
เป็นทีไว้ก่อนนี่
จังไดมันสิ
มันจะอยู่เนาะ
อยู่
เอาหมอใหญ่ลงมาแทนมัน เอาหมอใหม่แทนแทนก็แทนกัน
มันบ่เบิ่งดีๆว่านะ
เออเขาบ่
อ่ะคุณมากองเรา
เขาบ่สนใจว่าจะไปยกเบิ่งบ่ถือก็ว่างลงเนาะ
บ่ถึกเนาะเออ
บ่ถือก็ว่างลง เคยได้กินบ่ไปโอ้ยหา หามาตอกหลังไม้บัดนี้ หลังหน่อยใส่บนเตามันก่อน เอ้ย
หัก
ตอกมันเก่าแล้วมันหักถิ่มหมดแล้วละ ไม่ได้แต่ไม่อะตัวเข้าไปเมื่อวานนี่ดิ หมานดีซ้ำหมอนั่น
มันก็ฮู้ว่าของใหม่ของเก่า
โอ้ตัวนั้นมันใหม่สีมันใหม่กว่าหมู
อืม
สีใหม่เลยจ้ะ อ่ะสำนี้ละ ลองเบิ่งหมอนี่บัดนี้
มวยนำอยู่ของที่ทุ่มเวลาจับป้าไม่นำอยู่
อืม
นี่
เป็นไงเนาะพระพุทธนี่เนาะ
หักเงียงเลย
ถือไปอยู่ดิ
อืม
ดินดีแต่ได้เพิ่นนี่
ปลากด
ตัวงามสำนะ
นี่นี่ บ่ได้ปลาคอนะครับได้ปลากดสองตัว อืม กิน
เออ
อ่า
เกียบว่าบางหนึ่งไหม
ปลากดนี่ติดเงียงเลยล่ะ
เออเงี้ยมันเป็นแขวตัว
เออ อันหลุด มือ
เออ มันเริ่มมาแล้วเนาะปรากฏ
เออเริ่มแล้ว
ถ้ามันใส่ไปใส่ตุ่มบนหันแล้วอัน เราก็เคยใส่ไหม
อืม ใช่เราตื่นตื่นเท่านี้ก็บ่ถึกว่า มีคนทันใส่นะ
บ่บ่มีดอกหมูแต่เหี่ยวหมูแต่
ตุ่ม
ตลาดเขาบ่ทันมาใส่
มัน มันบ่มีเวลาว่าจะเฮ็ดงาน
เออ
ขึ้นกำแพงได้จ้างเขาไปเฮ็ดก็เขาจะมาใส่ก็มาบ่ได้
เฮ็ดกำแพงเฮียนเจ้าของ
อืม
เฮ็ด เราโมเคยกิน
อืม
พอเฮ็ดอยู่ดอก มันเบิ่งแล้วมันพอเฮ็ดเลยนะมันก็มีเงินเฮ็ด ไป ทำนี้ละได้ปรากฏสองตัวมื้อนี้
อืม
โอ้น้ำขึ้นแห้ง
น้ำขึ้นหลายเติบอยู่เนาะ
โอ้ขึ้นแห้งวะ ขึ้นแห้งหลายเติบเลย
แต่อยากมาลองเบิ่งอยู่
นี่มันร่องวางหันไหม
เออ
โอ้ป้าขึ้นหมู่บ้านป้าบ่อนอย่างดีเลยพุ่น
นั่นบ่มันบ่แป๊ดแป๊ดเนี่ย
พุ่น ป้าบ่อนอย่างดีเลย น้ำมันโยกอันนี้ออกจากคลองแล้วล่ะ
ต้องหาไม้มาดักไว้
เออหามาพักไว้ อันนี้ก็บ่ถือเกี่ยวมันเป็นจังไงวะ โอ้ โอ้ดินแห้งก็จะ พักมือเสด็จไปแล้วนี่
ใส่เบ็ดถือแต่รุ่นนี้ล่ะจะวาง
เอ้ยน้ำเมื่อนั้นน่ะจักโตเมื่อนั้น
วางช่วง มื้อนั้นบ่ได้ได้สามตัวนะ
มีแต่ซ้ำนี่ใหญ่กว่านี้อยู่ได้เนาะตัวหนึ่ง นี่ซ้ำนี่
เออตัวใหญ่ส่ำนี้
โอ้แต่มันใจมันจะบ่ถือแบบนี้ ป้ายังหน่อยวะป้ากระตอกหน่อย แต่กระตบหน่อยมันก็ต้องซื้อให้ โอ้ยถือเตา
ถึกเต้า
เออ
เต้าให้หลายเนาะ
ยังว่านี่เพราะแต่เพิ่น หลังรอบตุ้งๆนี่
เออ
มาละ ถือไว้ <laughs>
เต้า
โอ้ หนู
ฮะ
มันมือหนู
อ่า
ตรงกระหูที่เธอนี่ นี่
โอ้ขาดอีกแล้วเนี่ย
ขาดอีกแล้วนี่
โอ้ทางขาดเลยแล้ว
เมื่อนั้นได้สองทั้งแรกมือนี่ขาดเอาเอาขึ้นไปที่ไว้ก่อนเอา เอาไปเปลี่ยนหลังใหม่ออกมา เอาละออกมาละ โอ้ยขาดสองเลยมือนี่
อืมโอ้ขาดสองหลังแล้ว
ต้องประมาณแต่ว่า
ได้มาอยู่เนาะ
อันมันเตาแห้งจะปลาโดนะจริง
โอ้ ปลาโดนะขาด
จะปลาโด อันอย่างนู้นเตานะ หัวตกใจมันว่าแล้วนี่ อันนี้ก็บ่ถือเอ๊ะ ขยะมันจะยังมากข้างในตรงนี้
อืม
เต็มโลกเอาขยะออกก่อน มือ พอมันเปลี่ยนแล้วก็ถึง เออ นี่ยังจะมาถือนี่
โอ้
อุ้ย
เยอะนะครึ่งรอบกัน
พูดแหม่ อุ้ย
เออไอ้มันไล่มาขัก
ยังมามันแป้นน่ะเด้
อืม
เออขยะนักคิดกัน โอ้ย ยะเลยมาจะเติมไปเลย
เอามันแป้นแล้วเมื่อวานมันแป้นแล้วมันเทมัน
เออได้มันมาแบบ
มาบ่หมดมันแป้นเตะไปเบิ่งไหน
เถื่อ น้ำมันไหลเลยเนาะ
น่ะมันโยก
เออ มันก็บ่ไหล
บ่ไหลน่ะมันโยกสิแก่
โยกไปมาแล้วก็ยังโยกเข้ารอบคัก
จังว่าโอ้ยมันหูผิดลายทำ
มันโยกมันแห้งกลัวไหลนะเออ
เออมันโยกแห้งบุบว่าบุบว่ามัน
เบิ่งมันไหลมาแต่ละเทื่อ
เออเออน่ะเบิ่งเออน่ะเบิ่งมันไหลมา เดี๋ยวเดี๋ยวเสียไปใหม่ไปห้องไว้ก่อนมันแย่มันมา โอ้ยมันหูดผิดลายมั้ย
ใบไม้ไปห้องไว้เดี๋ยวบ่ตันทางป่าอีกนะ
เออ
<laughs>
มีแต่
เนี่ยมองนี่บ่เฮ็ดงานเลยตอนนี้
ยังว่าบ่บ่ทันเฮ็ดงานเนี่ยไปได้ยอดโอ้ยบัดนี้ ดึงผิดลายแล้วบัด
มันจะใบใหม่ครึ่งรอบเลยนะ
จนยกพูดแล้วยกคือบ่ขึ้นวันนี้ยกบ่ขึ้นดอกย่านรอพักก่อน
เออบ่ขึ้นเลยเออ
ใบไม้ยังจะมาคักมาแน่
บ่มีป่าเลยวะ
บ่มีป้าพอตู้ดอก
ว่าฉันป่าอยู่นี่นี่
บ่มีดอกลูกละโอ้ยมันดึงผิดลายเห็นไหม
แมงมุมน่ะ
ให้มุมไม่รอบนะ
อืมแมงมุม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
แต่แมงมุมไม่รอดนะ หาที่นี่เลย
มันดึงดึงผิดลายมัน มันหัดกันอาหานี่
ป้างผมมาสิวะ
ยังว่า โอ้ยบ่คือเขา บนความหวังอยู่บนตั้งแต่บนเขาหลักเองโอ้ ขยะยัง
เออ
เบิ่งนะครับปล่อยขยะสู่คืนธรรมชาติ
เออ
ปล่อยขยะสู่ขึ้นธรรมชาติเลย พูด เว้ย ป้ายังสิมาเขาได้
เออ เข้ามาได้แล้ว
อะไรจะน้ำด้วยน้ำด้วยลูกอะ
อืม
ได้ได้
เบิ่งว่าน้ำมันโยก
เออ
โยกมันก็ซ้ำน้ำไหลน่ะโยกมาแต่ละเทื่อนี่
เออ จะมันไหลเขาไหลเขาเลย
อืม
เดี๋ยว
อืม
โอ้มันไหลเขามันก็ไหลเขาโพดเนาะ
อืมเข้าใจเข้าจะว่าเต็มรอบ
เต็มโลกอันเนี้ยเลยวันนี้ มันใบไม้ไหลมันก็มามันสิ มันสิบ่เขาคือว่า
อืม
เบิ่งเอาใบไม้ออกมันสิ พอมันงามแห้งเลยเนาะ
งามแฮงมื้อนี้
ฮะ เอ้ย เอามามาเกาแห้งโพด อ่ะ ปรากฏสองตัว มันกันแล้วเนาะขาด ก็ดูแหละเขาพร้อมบ่ขาดเลย
อืม ก็ดูแล้วว่าคอบ่ขาดง่ายๆ
เออพระคอถือทีละสองมือนั่นเนี่ย สองตัวในกิโลแปด ยังบ่ขาด เพิ่นห่างเนี่ยเพิ่นห่างมานดีเพิ่นนี่ เอามาไม้แทนก่อน โอ้ยเออ ไปไปน้องก้อนนี่เพิ่นก็ลำมาดูดีเด้ใหม่ๆ โอ้ขยะไหม ใส่คือคือนี่บ่นี่ บ่ได้ใส่ดี มัน ที่แรกเห็นมัน ร้านบุตุ้งว่าท่านบ่ถือนะว่าจะถือเก่าบ่เฮ็ด